แม่ค่ะตอนนี้บทบาทกรรมการหลายเวทีจังเลยค่ะ
ก็ติดต่อมาอีก2ค่ะ
อืม
เป็นเวทีระดับประเทศหมด
อืม
ก็วิ่งรับงาน เป็นคณะกรรมการองค์การนางงาม
พอเวลาวิ่งหลายๆเวทีแล้วมันเป็นปัญหาไหมคะแม่
ก็มี <laughs> ถ่ายอยู่แม่ ก็มีแหละมีโทรมาว่าไปทำเวทีนั้นเวทีนู้นเวทีนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าเฮ้ยอะไรวะ
อืม
ต้นสังกัดฉันก็ทีวีพูนะ
อ่า
เจ้านายฉันก็ให้ไปนะเพราะเดี๋ยวฉันจะมีรายการเกี่ยวกับนางงามแล้วทำไมฉันไปไม่ได้วะ
อ่า
ก็เลยงงแล้วก็ งานล่าสุด Miss Universe ก็ทางทีวีพูเขาก็รับงานให้อ่ะ
อืม
ผ่านทีวีพูหมดเลยอ่ะ ก็เลยงงว่าเพื่อ
อืม
โทรมาเพื่อ
เรารู้สึกยังไงตอนที่เขาโทรมาหรือแบบอธิบายให้เขาเข้าใจไหมแม่
ก็เขาเป็นเบอร์แปลกๆน้องที่ทีวีพูมันก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเบอร์แปลกๆโทรหาปกติเราไม่ค่อยรับสายใครเพราะว่าเราจะรับแต่ไลน์เพราะไลน์ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนกันนั่นแหละเราก็จะรู้จักกันไงพอเป็นเบอร์แปลกๆแล้ววันนั้นเราก็รู้ว่า เราก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเวทีเนาะไม่ต้องเอ่ยชื่อเวทีก็คงจะมีการ
อืมอืมค่ะ
record เสียงอ่ะ
อืม
แล้วพอเรารู้เพราะมันเงียบผิดปกติ
เออ
<laughs> มีการ record เสียงแล้วก็ถามนู่นถามนี่ว่ามาทำเวทีนั้นเหรอเวทีอะไรอย่างนี้เราก็แบบว่าเอาก็ต้องทำสิเพราะว่าคนที่รับงานให้เราคือทีวีพูอ่ะ
อืม
เจ้านายเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีรายการเกี่ยวกับนางงามให้เต๋าทำเราก็ต้องรับงานผ่านทางเจ้านายอ่ะแล้วแต่ว่าที่มันเสียใจคือเอาไปโพสต์บอกว่าเราไปรับเศษเงิน
เออ
รับเศษเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยรับนะคะเศษเงินรับแต่เงินก้อนค่ะ
งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราได้คุยไปบอกไปก็คือเหมือนทางเขาไม่ได้เข้าใจ
ก็คงจะไม่เข้าใจอะค่ะเพราะเราบอกแล้วว่าเราไม่เคยรับเศษเงินนะคะแล้วก็เราไม่ดูถูกเศษเงินด้วยเราเป็นสื่อมวลชนเราอยู่มา20 กว่าปีแล้ว ทุกคนเนี่ยนะมันมีค่าใช้จ่ายหมดนะคะเดินออกจากบ้านเนี่ยเราไม่ได้แก้ผ้าออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้รถนะคะขับรถไปแล้วก็ต้อง ถ้าเกิดเขามีให้ เป็นค่าน้ำมันรถเราก็รับได้ไม่ผิดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าเรามารับเศษเงินน่ะพี่ว่ามันก็แรงเกินไปสำหรับการที่ไปดูถูกสื่อมวลชนอย่างพวกเราพี่ว่ามันไม่โอเคอ่ะพี่ว่าไม่น่ารักเลยอ่ะการพูด
มัน ดูจำกัดไปไหมคะแม่ว่าจะต้องแบบแค่เวทีเดียวไม่สามารถไปหลายๆเวทีได้
มัน ก็ดูจำกัดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วมันโดนมาหลายครั้งแล้ว มันโดนมาหลายครั้งแล้วเรื่องบอกว่าไปรับเงินจริงๆแล้วบางเวทีก็ไม่ได้เงินนะบางเวทีที่ไปช่วยเขาด้วยใจนะแต่เขาไม่เข้าใจแต่เขาไม่เป็นไรหรอกค่ะคนเราพี่น้องกันก็แล้วแต่เขาจะคิดแล้วกันว่า ว่ายังไงแต่พี่จะเป็นคนจะไม่ดูถูกเงินนะ
อืม
เงินมากเงินน้อยก็คือเงินเพราะว่าพี่มีหมาพิการมีแมวพิการนะครับเพราะฉะนั้นพี่ยังต้องเลี้ยงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะว่าอะไรก็ว่าไปพี่ไม่สนใจค่ะ
จะมีโอกาสโทรเคลียร์ใจ
อ๋อไม่เขาโทรมาแล้วเขาเพิ่งโทรมา
ค่ะ
อืม พี่เต๋าอย่างที่พี่เต๋าได้บอกไปว่าเดี๋ยวพี่เต๋าจะต้องมีรายการที่ทำเกี่ยวกับนางงามอย่างนี้มันจะ สามารถร่วมงานหรือเราจะสามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
อันไหนที่ทำแล้วสบายใจทำอันไหนที่ทำแล้วไม่สบายใจแล้วต้องถูกบีบบังคับให้ชื่นชมอย่างเดียวก็ไม่ทำเพราะว่าเราเป็นคนที่ต้องพูดจาตรงไปตรงมาดีก็ต้องบอกว่าดีสวยก็ต้องบอกว่าสวยห่วยก็ต้องบอกว่าห่วยแต่ถ้าเกิดจะมาให้เราแบบว่าลูกยอ
อืม
5,000 เมตร ลูกยอ 5,000 เมตรเม็ดมันอีก400 เมตรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แนวเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำแล้วสบายใจทำถ้าทำแล้วไม่สบายใจก็ตัดสินใจว่าไม่ทำจบแค่นั้น
สบายใจถ้าเกิดจะทำคือสามารถทำได้ทุกเวทีไม่ได้จำกัดอยู่แล้ว
ทำได้ทุกเวทีแต่ถามว่าจะให้มาไหมก็ต้องเชิญ
อืม
อืม
เพราะว่าอย่างเวทีทุกเวทีในประเทศไทยเขาเชิญเราหมด
เขาก็ติดต่อเรามา
เขาติดต่อเขาเชิญผ่านทางมาทางทีวีพูนะคะหรืออาจจะมาทางไลน์เราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่มีบางเวทีที่เรารักมากๆเขาไม่เคยเชิญเราเลยอ่ะ
อืม
แล้วจะให้เราทำไงอ่ะ เขาไม่เคยเชิญนะ พี่ไปพี่ไม่เคยถูกเชิญนะ แล้วบางทีไปเอาบัตรเขาก็ดูถูกดูแคลนสื่อมวลชนตัวเล็กๆอย่างเราเราก็พูดยังไงก็ไม่ไปดีกว่า
แต่เราก็ทำข่าวเขาตลอดใช่ไหมคะ
โอ้อวยไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว อวยจะไม่รู้จะอวยยังไงแล้วบางทีเราทำติแค่2คลิปแต่อีก90กว่าคลิปอวยไม่รู้จะอวยยังไงก็มันก็ไม่มีความหมายหรอกคนเราอ่ะ
ณวันนี้ลำบากใจไหมคะแม่ถ้าสมมติว่าแบบมันไม่เข้าใจกับเขา
อ๋อเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเขาก็คิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราเนี่ยนะมันไม่ได้มีเวทีเดียวในโลกมันมีเป็นพันเป็นหมื่นเวทีในประเทศไทยเวทีหมาเวทีแมวก็ประกวดได้ถ้ามาห้ามเราไปทั้งหมดก็คงห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเกิดจากเวทีนางงาม เราดูนางงามมาตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามให้เราดูเวทีใดเวทีหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดค่ะมันก็ต้องดูทุกเวทีอะค่ะ
ก็ยังยืนยันว่าเราจะ ไปทุกเวทีที่เขาเชิญเราแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็พูดทุกเวที
ถูกต้องถูกต้องอ่ะเวทีไหนเชิญก็จะวิเคราะห์แล้วก็จะบอกซึ่งมันติดต่อมาแล้วอีก2เวทีเป็นเวทีระดับโลกด้วยแล้วก็เวทีไหนไม่เชิญก็ไม่ไปแล้วก็จะไม่พูดถึงด้วย
แต่เราในฐานะที่เราไปนั่งเป็นกรรมการเราก็ทำในแค่ส่วนของหน้าที่เราไม่ได้มีพาดพิงถึงเวทีอื่น
ไปหน้าที่กรรมการอย่างเดียวแล้วไปในตัวแทนของทีวีพูเพราะว่าเวลาคนเขาประกาศแล้วเขาไม่ได้ประกาศชื่อจริงนามสกุลจริงเราเขาประกาศเต๋าทีวีพูล
อืม
เราไปในตัวแทนของทีวีพูเพราะฉะนั้นเนี่ย จะคิดอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าที่เสียใจก็คือ ก็ไม่เสียใจเพราะเราไม่ได้รับเงินเขาก็บอกว่าเราไปรับเศษเงิน ใช้คำนี้เลยแล้วโพสต์ว่าเรามันก็ค่อนข้างที่จะแรงสำหรับสื่อมวลชนนะคะคนเราทำสื่อมวลชนมันเนี่ยน้องมาตั้งแต่กี่โมงอะถ้าเขาบอกว่าน้องรับเศษเงินน้องจะรู้สึกยังไงอะ พี่ว่าหลายคนเขาอาจจะอดทนแต่หลายคนก็คงจะทนไม่ไหวนะคะ